ดูนะครับว่าเราจะต้องเสียตังค์หรือเปล่านี่ เอาแล้ว20 บาทใช่ไหม
ที่ค่าบริการ20ค่ะรบกวนสแกนจ่ายด้วยนะคะ
จ่าย
ลูกค้ารบกวนสแกนจ่ายนะคะ
ไม่มีมีเงินสดครับ
ไม่มี
ใช่ไม่มีสแกน ต้องสแกนจ่ายเดี๋ยวนี้ เราก็พกเงินสดเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ระบบมันเปลี่ยนแปลงต้องสแกนจ่ายแล้ว เพราะฉะนั้นเงินสด ไม่สู้การสแกนจ่ายแล้วอันนี้เห็นไหมครับว่าถ้าไม่จ่าย เราต้องเสีย20 บาท ขอบิลด้วยครับน้อง ขอใบเสร็จด้วย ขอใบเสร็จด้วย ขอใบเสร็จด้วยเพื่อเรายืนยันการจ่ายตังค์และก็เสียภาษีแล้ว ขอบคุณนะครับ เราได้ไป